สวัสดีค่ะ พบกับพิมนะคะในช่อง ME PIMMII วันนี้นะคะเราจะมาทำ Study with me ep สองแล้วนะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนนะคะไปทำการบ้านด้วยกันนะคะ ไปเลย เย้ ทำการบ้านกันนะคะ วันนี้เราดู ช่องนี้นะคะ ดูไปด้วยทำไปด้วย อันนี้ก็คือเราก็นั่งทำไปเรื่อยทุกคน เพราะว่า ยังไม่ได้ส่งพรุ่งนี้ ส่วนงานที่ส่งพรุ่งนี้ไม่ได้ทำ <laughs> เราเล่นนะคะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยว อาจจะนั่งทำหลายวิชาอันนี้มีภาษาจีนนะคะ มีชีวะ แล้วก็อาจจะทำเคมีนะ ถ้าทำทัน